ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์ หนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามประเด็นฮือฮาของสังคมกลายเป็นประเด็นร้อนในแวดวงการศึกษานะคะนั่นก็คือกรณีนักศึกษาชายค่ะแต่มีสภาพจิตใจเป็นหญิงขอแต่งกายข้ามเพศในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็อนุมัติให้ด้วยนะคะวันนี้คุณบรรจงชีวมงคลการลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ตรวจสอบพร้อมกันจากคุณบรรจงนะคะ
นายบารมีพานิชหรือเด่นจันทร์บัณฑิตวิทยาลัยสหวิทยาการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คือหนึ่งในสตรีข้ามเพศที่ได้รับการอนุญาตจากมหาวิทยาลัยในการแต่งกายหญิงเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ ซึ่งกว่าที่เธอจะได้รับการอนุญาตก็ต้องทำตามขั้นตอนต่างๆทั้งใบรับรองการวินิจฉัยความผิดปกติทางสภาพจิตใจและหนังสือขออนุญาตไปยังสำนักพระราชวัง
ก็ต้องทำเรื่องขอมายังมหาวิทยาลัย และต้องใช้ใบรับรองแพทย์ ใบรับรองแพทย์ที่เป็นเกณฑ์สำคัญมากที่จะทำให้เราแต่งเครื่องแบบบัณฑิตหญิงได้หรือไม่ เพราะว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะแต่งเครื่องแบบบัณฑิตหญิงได้ เลยจึงต้องมีการทำให้เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องแต่ง เพราะเราอยากที่จะแต่งเพื่อรักษาสภาพจิตใจของเรา ตั้งใจละเราต้องให้โอกาสตัวเอง ถ้าเราไม่ทำแล้วก็อาจจะต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยชุดผู้ชายซึ่งไม่เต็มใจ
มุมมองเรื่องนี้ของรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑาอดีตคณบดีคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นด้วยกับการเดินเรื่องขออนุญาตของเด่นจันทร์ที่ได้ดำเนินการอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทำให้มีเหตุผลเพียงพอที่สถาบันการศึกษาสมควรที่จะอนุญาต
ที่เข้าใจนะ ว่าอาจารย์ผู้ควบคุมทั้งหลายเนี่ยแต่ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะไม่ยอมเลยนะเพราะว่าในเมื่อคุณเป็นนักศึกษาชายชื่อคุณก็เป็นนายแล้วคุณจะมาแต่งหญิงเข้าไปเนี่ยมันก็ดูไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่แต่งหญิงมาเนี่ย อาจารย์ผู้ซึ่งควบคุมการรับปริญญาเขาก็จะไม่ยอม เพราะเขาก็ไม่อยากจะเสี่ยงเด็กคนนี้ต้องเป็นเด็กที่รู้เรื่องพวกนี้ดีว่าถ้าเขาเนี่ย ขอแค่อาจารย์มหาวิทยาลัย อาจารย์จะต้องตอบว่าไม่ได้เป็นระเบียบของสำนักราชวัง เขาก็เลยเอาหมอเป็นจุดต้น เสร็จแล้วเขาก็ไปที่สำนักราชวัง เมื่อสำนักราชวังได้พิจารณาจากคำของหมอ ก็ใจกว้างเพียงพอที่จะ say yes ที่ถ้าเกิดสำนักพระราชวัง say yes แล้วมาที่มหาลัยมหาลัยจะ say no เหรอ ใช่ไหมคะในเมื่อมีคนที่เขาแสดงความใจกว้างแล้วมหาวิทยาลัยจะมาแสดงความใจแคบได้ยังไง ความใจกว้างในเรื่องพวกนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเฉพาะในมหาวิทยาลัย มันควรจะเกิดขึ้นโดยทั่วๆไป เพราะว่าถ้าเราดูตามรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญก็บอกว่าไม่ให้เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเรื่องศาสนาเรื่องเพศเรื่องเชื้อชาติอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ควรจะต้องเปิดกว้างกันไปแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องทำในขอบเขตของความเหมาะสม และต้องทำในขอบเขตที่ไม่ผิดกฎหมาย เพราะอย่างการที่เขารักษาคำว่านายอยู่เนี่ยเขาถ้าเกิดไปใช้นางสาวเนี่ยผิดกฎหมายทันทีเพราะกฎหมายไม่ได้อนุญาต แต่เรื่องที่ว่าจะแต่งหญิงแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีในกฎหมายมันเป็นเพียงแค่ระเบียบเพราะฉะนั้นก็ออกระเบียบกันซะให้ชัดเจนคือทำให้เป็นเรื่องเป็นราวไปซะอย่าลักลั่น นะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะอ้างกันตรงนั้นอ้างกันตรงนี้ทำไมตรงนั้นได้ตรงนี้ไม่ได้ทำไมตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวก็จะอ้างกันไปแล้วพออ้างกันเนี่ยคนที่ทำไม่ตรงกันเดี๋ยวก็จะด่ากันเป็นศัตรูกันโดยสมมติว่าธรรมศาสตร์ทำคนที่ไม่ทำเวลาที่สมมติว่าบรรจงไปสัมภาษณ์เขาก็อาจจะสัมภาษณ์อะไรที่มันพาดพิงถึงธรรมศาสตร์ที่เหมือนกับเป็นการด่าธรรมศาสตร์อะ
โดยก่อนหน้านี้เคยมีบัณฑิตหลายรายที่ได้รับการอนุญาตแบบเดียวกับเด่นจันทร์ซึ่งนอกจากธรรมศาสตร์แล้วก็ยังมีสถาบันการศึกษาอื่นๆที่เคยอนุญาตเช่นกันเพียงแต่ไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวในสังคมกว้างมาก่อนซึ่งเรื่องนี้อาจเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งในการเดินหน้าเรียกร้องสิทธิ์ของกลุ่มเพศที่สามหรือกลุ่มสตรีข้ามเพศอีกหลายๆเรื่องในอนาคตครับ เกษมอินทปัตถ่ายภาพบรรจงชีวมงคลการรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงและทีมข่าวด้วยนะคะต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางนะคะมีทั้งที่เห็นด้วยและที่ไม่เห็นด้วยฮักข่าววันนี้จะมามองในมุมทางวิชาการกันหน่อยนะคะคุยกับศาสตราจารย์ดรประสาทสืบค้ากรรมการที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยตอนนี้อาจารย์ประสาทอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเขมสรครับ
ค่ะอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะสำหรับนักศึกษาขออนุญาตแต่งกายข้ามเพศในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
แต่เกิดมาเป็นอาจารย์เกิดเป็นอธิการบดีไม่เคยคิดว่าจะมาต้องตอบคำถามอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
น่าจะตอบคำถามว่าเราผิดบัณฑิตพร้อมที่จะรับอาเซียน community หรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามครับคุณเขมสรครับจากกระแสที่มีมานี่ผมคิดว่า
ค่ะ
อธิการบดีทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะน้อมรับการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกาภิวัตน์นะครับแต่จุดพอเหมาะพอดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเรื่องสิทธิกับเรื่องระเบียบ อันนี้ผมคิดว่าจะต้องพิจารณาให้ดีเรื่องกฎหมายมีผู้ให้ความคิดไปเรียบร้อยแล้วว่าเรายังไม่มีกฎหมายให้เปลี่ยนแปลงเพศได้แต่ในทางการแพทย์ทางสรีระนั้นคนที่เป็นเพศชายแต่มีใจทางเพศหญิงที่เราเรียกว่าเป็นโรคเพศสลับเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
และผมขออนุญาตชี้แจงว่าปัญหากับลูกๆนิสิตนักศึกษาประเทศนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยทางอธิการบดีก็ได้ดูแลมาเช่นต้องการห้องน้ำเป็นเพศที่สาม
ค่ะ
เช่น เพศชายเพศหญิงแล้วก็เพศที่สามเราก็เป็นภาระทีนี้อยากจะชี้แจงให้คุณเขมเขมสรกับผู้ติดตามรายการนี้ว่าในความรู้สึกของผมนั้น จะต้องแยกกันระหว่างการรับ ปริญญาบัตรกับการรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ
ค่ะ
การรับพระราชทานปริญญาบัตรนั้นเป็นเกียรติยศสูงสุดต้องรับจากผู้แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะฉะนั้น ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้พิจารณาเรื่องนี้กันเมื่อสามปีที่แล้วฮะคุณเขมสรฮะ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นเอกภาพของทปอที่ประชุมที่การบดีแห่งประเทศไทยก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลูกๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยจะแต่งกายอย่างไรไปเรียนหรือมารับปริญญาบัตรจากนายทะเบียนเนี่ยแต่งอย่างไรก็ได้ขอให้สุภาพกับสถาบันการศึกษาแต่การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตั้งก็เราคงถือระเบียบปฏิบัติตั้งแต่รุ่นที่ตอนเราเป็นนิสิตนักศึกษาหรือเป็นบัณฑิตใหม่ๆที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับว่าต้องสวมแหวนก็ไม่ได้ผมจะไปย้อมสีม่วงสีเขียวอะไรก็ไม่ได้โรยกากเพชรก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่โลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ผมคิดว่าเมื่อเพื่อเอกภาพของทปอเนี่ยในวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนี้จะมีการประชุมกันผมก็จะเรียนปรึกษากับท่านเลขาธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นประธานที่ประชุมทปอต่อจากผมว่าเราจะได้ทบทวนมติทปอไหมเพราะว่าผมคิดว่า อย่างมทสมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนี่ยก็จะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่สิบเก้าตุลาคมก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งนะฮะจะเรียกร้องเป็นแบบนี้แล้วก็มีกรณีศึกษาแล้วผมคิดว่าเมื่อมีความเหมาะความสมและอธิการบดีเห็นพ้องกันว่า
ค่ะ ค่ะ
สำนักพระราชวังก็ไม่ขัดสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้วสมัยนี้เด็กที่เป็นโรคเพศสลับเนี่ยก็
ค่ะ
มีอยู่เยอะคุณเขมสรผมอยากให้มองอีกอันหนึ่งนะครับว่าเป็นเกียรติยศของบัณฑิตสูงสุดในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเพราะไม่ใช่เป็นเพียงการแต่งกายที่สุภาพเท่านั้นนะฮะเรื่องของการถวายความปลอดภัยเรื่องของอะไรก็มีอย่างในบทรายงานถ้าผมบอกว่ามีบัณฑิตที่เป็นชายเข้ารับห้าคนมีบัณฑิตหญิงสามคนสมมติว่าอย่างนั้นนะฮะแต่มันถ้าสลับเพศเนี่ยมันมันคงมีอะไรที่ที่นั่นอยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างฮะคงจะต้องพิจารณาความพอเหมาะพอดีแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ลูกๆที่เป็นบัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทราบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าวันที่ยี่สิบหกเราจะได้ข้อสรุป ก่อนที่จะเกิดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่มทสด้วยครับคุณเขมสรครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะบางมหาวิทยาลัยเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่อนุญาตให้นักศึกษาแต่งกายข้ามเพศเขารับพระราชทานปริญญาบัตรแต่บางมหาวิทยาลัยเขาอนุญาตแล้วก็เคยอนุญาตไปแล้วก่อนหน้านี้ปีนี้ไม่ใช่ปีแรกมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานไหมคะเมื่อบางมหาวิทยาลัยอนุญาตมหาวิทยาลัยอื่นๆก็ควรจะอนุญาตด้วย
จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเขามีสิทธิในการที่จะควบคุมดูแลระเบียบของตนเองนะครับแต่เราเนี่ยก็อย่างที่เป็นอย่างที่คุณเขมสรห่วงใยแหละเอ้าธรรมศาสตร์ซึ่งถือเป็นมหาวิทยาลัยแม่บททางกฎหมายเขายังอนุญาตแล้วทำไมมทสไม่อนุญาตทำไมที่นั่นไม่อนุญาตเนี่ยเราจะ ถามลูกๆที่เป็นบัณฑิตใหม่ๆนี่ตลอดไปผมจึงบอกว่าเออถ้าเรารวมกันแล้วก็ดูว่าจะไปบอกลูกๆที่ว่าที่บัณฑิตเป็นอย่างไร
ค่ะ
ความเหมาะสมอย่างไรแล้วก็หาทางออกร่วมกันได้เนี่ยมันก็จะได้เอ่ยว่าเออสังคมเราเป็นอย่างนี้ถ้าหนูทำไม่ได้ก็หนูก็มารับปริญญาจากนายทะเบียนนี้ก็ไม่มีใครเขาห่วงห้ามจะแต่งชุดสตรีหรืออะไรก็ได้สมมติกรณีที่ไม่อนุญาตให้แต่งกายผิดเพศเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเราห่วงอย่างเงี้ยคุณเขมสรครับเมื่อกี้สลับเพศจากชายเป็นหญิงและจากหญิงเป็นชายล่ะมันก็คงจะมีอะไรที่เรียกร้องเหตุการณ์อย่างนี้ไม่จะเกิดขึ้นเฉพาะพิธีพระราชทานปริญญาบัตรฮะการเกณฑ์ทหารก็ดีการ
ค่ะ ค่ะ
จะบรรพชาอุปสมบทก็ดีก็จะมีอย่างนี้ตลอดไปในบทหนึ่งของการอุปสมบทนี้จะมีการอุปชาจะถามว่าปุริโสสิว่าเป็นบุรุษหรือเปล่าสิ่งพวกนี้ฮะเด็กพวกนี้ตกลงจะบวชไม่ได้ใช่ไหมหรืออะไรทำนองนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
ประเพณีระเบียบแนวปฏิบัติกับสิทธิเนี่ยบางทีมันก็ต้องดูจุดที่สมดุลและก็เหมาะสมกับสังคมด้วยนะครับ
ค่ะหมายความว่าอาจารย์ประสาทมองว่าเรื่องของการไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยการใช้ชีวิตการเข้าห้องน้ำการแต่งตัวไปเรียนแต่งตัวไปสอบไม่เป็นปัญหาแต่เรื่องของการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นปัญหาครับผม การคุณเขมสอนผมย้ำการไปรับปริญญาบัตรก็ไม่เป็นปัญหาฮะถ้าคุณไปรับคุณจะแต่งชุดสตรีสวยพริ้งไปรับกับนายทะเบียนไม่เป็นปัญหาแต่การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรผมย้ำนะฮะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยอยากให้ลูกๆนิสิตนักศึกษาได้พิจารณาความเหมาะสมเหมือนกันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์คะแต่ว่ามติของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ข้อกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามก็ขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยในการใช้ดุลยพินิจถูกต้องไหมคะ
ไม่ ถูกต้องแต่ว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกไงครับว่าการที่มีที่ประชุมเนี่ยเราต้องการที่จะมีความเห็นพ้องต้องกันอธิการบดีซึ่งเป็น ซี อี โอ ของมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างน้อยก็บอกว่าโอเคเราเห็นพ้องอย่างนี้เราจะปฏิบัติอย่างนี้มิฉะนั้นก็จะเกิดการลักลั่นแน่นอนที่สุดฮะทางกฎหมายเนี่ยเป็นสิทธิของแต่ละมหาวิทยาลัยหรือในที่สุดก็คือสภามหาวิทยาลัยในการออกระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆที่กำกับสิ่งเหล่านี้ครับคุณเขมสรครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณเขมสรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้านะคะในช่วงของ Hard Issue เราจะกลับมาตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของความเชื่อยาต้มนะคะมุมดีก็มีนะคะในเรื่องของการรักษาโรคแต่ว่ามีมุมร้ายแฝงมาด้วยสำหรับสารสเตียรอยด์ที่แฝงอยู่ในสมุนไพรและยาต้มก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายอาจจะถึงขั้นชีวิตเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เรียนรู้ใส่ใจใช้ประโยชน์ เอ อี ซี กสทช.ได้ดำเนินการ Drive Test เดินทางตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามเส้นทางที่กำหนดในเขตพื้นที่กรุงเทพของทุกค่ายทั้ง เอ ไอ เอส TrueMove และ ดี แท็ก ซึ่งมีความสำคัญในลำดับต้นในการให้บริการแบบมาตรฐานตามหลักวิธีสากลเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาทำการปรับปรุงแก้ไขทั้งในส่วนกสทช.และผู้ให้บริการโดยจากการทดสอบทำให้รู้ปัญหาที่จะทำให้ผู้ประกอบการตื่นตัวในการปรับปรุงพัฒนาการให้บริการของโครงข่ายและพร้อมที่จะรองรับโครงข่าย สามจี ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมีคุณภาพสร้างความเชื่อมั่นและไม่เอาเปรียบผู้บริโภคซึ่งจะมีผลต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตอีกทางหนึ่งด้วย
สำหรับวันนี้ทางกสทช.โดยคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมนะครับก็ได้มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ สื่อมวลชนและโอเปอเรเตอร์ทุกรายที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ได้มาร่วมกันนะครับในการตรวจสอบคุณภาพสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ร่วมกันนะครับวันนี้เราต้องการที่จะให้สื่อมวลชนและผู้บริหารของผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมในด้านโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้เห็นวิธีการในการตรวจคุณภาพนะครับเพื่อเกิดความโปร่งใสและเกิดความร่วมมือกันก็เป็นการที่จะกระตุ้นเตือนผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้ปรับปรุงคุณภาพการให้บริการให้ประชาชนได้รับคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ป้าตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่พาป๊ามาโรงพยาบาลกรุงเทพเองเลยเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ หนูก็แค่โทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ทราบไหมครับว่าการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องและเหมาะสมจะเป็นผลดีต่อประเทศในหลาย ๆ ด้านกรมโรงงานอุตสาหกรรมได้สนับสนุนให้ภาคอุตสาหกรรมใช้ระบบจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมภายใต้หลัก สาม อาร์ ซึ่งประกอบด้วย Reduce Reuse และ Recycle ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมของประเทศสามารถอยู่ร่วมกับสังคมชุมชนอย่างสงบสุขและยั่งยืนนะครับ
ผมไม่ชอบเรื่องบังเอิญ
พร้อมเสมอด้วยระบบควบคุมความเร็วของรถขณะขึ้นลงทางชัน และเครื่องยนต์ดีเซล Duramax แรงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
ผมเดินทางมาแล้วทั่วประเทศ เห็นวัฒนธรรมหลากหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ ผมไม่รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงริเริ่ม เราจะมีของดีๆเก็บไว้ไหม พระองค์ทรงทำให้ผ้าไทยไม่สูญหาย ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอ ผมว่าประเทศของเราโชคดีนะ ที่มีพระราชินีที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ และเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
ไม่จบ ให้วาตาชิเฝ้าบ้านคุณดีกว่าครับ อุ่นใจอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ผ่านมือถือด้วยกล้องวงจรปิดวาตาชิคมจัดชัดจริง
เพราะทุกกิจกรรมอาจทำให้ผมเสียโดยไม่รู้ตัว ชมเลือก L'Oreal Total Repair ไฟว์
สูตรเฉพาะที่มีซีเมนต์เซรามายให้ผมดูสุขภาพดีจากโคนจรดปลาย
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair ไฟว์
เพียง ยี่สิบบาท
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน การถือศีลอดเองเนี่ยอย่างน้อยที่สุด ผมคิดว่าเราเองจะเข้าใจว่า คนที่เขามีความยากจน หรือไม่มีสิ่งที่จะ เอ่อ สิ่งที่อำนวยความสะดวกปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือจะทานเนี่ยจะได้รู้ว่าคนที่เขาต้องอดข้าวหรือลำบากเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไร ในเดือนศีลอดนี้เองนะครับ ในอิสลามเองเนี่ยบอกว่าเป็นเดือนของการแจกจ่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกหรืออาหาร โดยเฉพาะเพื่อนบ้าน คนใกล้บ้านเรือนเคียงนะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในศาสนาไหนนะครับ อิสลามเองเนี่ยให้ ให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้าน วันนี้หลายๆบ้านเนี่ยอาจจะได้รับอาหารจากเพื่อนบ้านให้ข้างเคียง คนที่มีความพร้อมก็จะไปดูแลคนที่ มีขาดโอกาสเรื่องต่างๆ
กลับเข้าสู่ช่วง Hard Issue นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของความเชื่อยาต้ม กับกรณียาต้มสมุนไพรที่นำมารักษาโรคเบาหวาน วันนี้เราจะตามกันต่อนะคะ แต่เป็นในมุมของภัยร้ายที่แฝงมาในยาต้มและยาสมุนไพร เรียกได้ว่าแทนที่จะสามารถรักษาโรคได้กลับเป็นโทษนะคะ วันนี้เรามีกรณีศึกษาจากป้ามะลิค่ะป้ามะลิรับประทานยาต้มมาเป็นเวลา สิบ ปีนะคะ ปรากฏว่าร่างกายของป้ามะลินั้นบวมขึ้นเนื่องจากสารสเตียรอยด์ที่ผสมมาในยาต้มโดยไม่รู้ตัว ติดตามจากรายงานพิเศษนะคะ จากคุณวริดาหารภูมิ วันนี้นำเสนอในตอนที่มีชื่อว่ามหันตภัยสเตียรอยด์ติดตามชมค่ะ
ด้วยแขนขาที่ผิดรูปร่างปูดบวม สภาพร่างกายที่มีแต่ก้อนไขมันสะสมผิดธรรมชาติทำให้หญิงวัยกลางคนอย่างคุณป้ามะลิต้องชอกช้ำนอนร้องไห้ทุกค่ำคืนจากการกินยาต้มสมุนไพรสะสมนานนับสิบปีที่มีการอวดสรรพคุณรักษาปวดเมื่อยได้ดีผีบอก สมุนไพรทั้งแบบเม็ดและแบบต้มคือชื่อยาครอบจักรวาลที่เป็นยาผีบอกและบอกต่อกันมาและด้วยความเชื่อที่หลายคนใช้แล้วอวดอ้างบอกต่อก็ทำให้คุณป้ามะลิหลงเชื่อซื้อมาต้มกินแก้ปวดเมื่อยมาต่อเนื่องกระทั่งสุขภาพทรุดจึงรู้ว่าตนเองตกเป็นเหยื่อสารสเตียรอยด์ปะปนในยาต้มหม้อสมุนไพร
ยาพวกนี้มันดีอีหลีบ่อันพยายามอ้ายเจ็บอ้ายปวดอ้ายขอกินน้ำแน่บาดนี้ก็เริ่มให้อ้ายทีละสองเม็ดบาดนี้อ้ายรู้สึกว่ากินดีขึ้น บาดนี้ปัญญามมันเบิดฤทธิ์ยาแล้วอ้ายก็โทรมลงก็มาขอน้ำน้องอีกเพราะว่าบาดนี้น้องกินเป็นประจำจ้ะน้องกินเป็นประจำแต่ว่าอ้ายนั่นโดนๆจะกินเที่ยนึง
อาการแรกที่ป้ามะลิเริ่มตกใจคือผิวหนังตามร่างกายบางผิดปกติแขนขาเริ่มบวมมีภาวะแทรกซ้อนจากไขมันอุดตันตามเส้นเลือดเบื้องต้นแพทย์บอกว่าเกิดจากภัยร้ายสารสเตียรอยด์สังเคราะห์ที่ปะปนในชุดยาหม้อต้มสมุนไพรที่ตัวเองต้มกินทุกวันนั่นเองและด้วยความรุนแรงที่เกิดขึ้นป้ามะลิพยายามเลิกกินแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จเพราะการหยุดกินจะส่งผลให้ร่างกายไร้เรี่ยวแรงคล้ายเป็นอัมพาต
มันสิมีอาการปวดดิคันกินบ่คันคันบ่จะกินลูกมันสิมีอาการปวดใส่ศีรษะแล้วก็จองใส่อันนี้เลย ลำตุนลำตูนเจ็บไปเบิดเลยจักมันสิไปน้ำเส้นนั่นละเส้นเลือดนั่นล่ะจังว่าแม่ว่าปรึกษาที่แม่ขาดบ่ได้แม่ก็ให้แม่กินต่อซะแต่ว่าแม่หันสิพยายามลดลงหน่อยก็นี่
สารสเตียรอยด์เป็นสารที่มีประโยชน์หากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและเป็นไปตามคำสั่งของแพทย์แต่ปัจจุบันกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่หวังรวยทางลัดจากการจำหน่ายยาสมุนไพรด้วยการใส่สารสเตียรอยด์เพื่อหวังผลการรักษาด้วยยาชุดสมุนไพรในการเร่งสรรพคุณสารสเตียรอยด์สังเคราะห์เป็นสารอันตรายที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการสกัดและทำขึ้นเทียบเคียงสรรพคุณสารสเตียรอยด์ที่ร่างกายมีและขับออกมาเพื่อควบคุมการทำงานของระบบร่างกายจากสมองไปยังต่อหมวกไตซึ่งทางการแพทย์แล้วสารสเตียรอยด์สังเคราะห์จะนำมาใช้เป็นส่วนผสมของยาต้านการอักเสบและยาแก้แพ้เพื่อใช้รักษาโรคยาสมุนไพรไทยยาต้มยาลูกกลอนมักพบสารสเตียรอยด์สังเคราะห์ปะปนมีการอ้างคุณสมบัติรักษาโรคร้อยแปดพันเก้าในทางสรรพคุณเพราะยาแผนโบราณยาสมุนไพรเป็นยาไทยที่น่าเชื่อถือในสรรพคุณมากแต่หากผสมผสานทั้งที่เป็นน้ำและผงปะปนก็จะทำให้ผลการรักษาของยารักษาได้ดีและเร็วขึ้นเห็นผลทันตา
บริโภคสเตียรอยด์เข้าไปนั้นมีผลต่อร่างกายยังไงบ้าง ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำลงนะครับทำให้เกิดแผลในกระเพาะหรือเลือดออกในกระเพาะอาหารทำให้กระดูกพรุนกระดูกเปราะนะครับทำให้เรื่องของ มีอาการบวมนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็ทำให้ไตวายได้
ความเชื่อมั่นสมุนไพรนับว่าเป็นเรื่องที่ดีหากรู้จักที่จะเรียนรู้และรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์แต่ด้วยยาต้มผสมสูตรผีบอกที่บอกต่ออวดอ้างสรรพคุณหลายคนคงต้องตระหนักใคร่รู้ก่อนที่จะยากและแก้ไขในมหันตภัยสเตียรอยด์สุเมธีรสศรีดาถ่ายภาพวลิตดาหารภูมิฮาร์ดคอข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณวริดาและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของ ฮาร์ดคอร์ ข่าวค่ะ
สินเชื่อเกษตรกรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวลูกค้าธกสขอรับบัตรวันนี้ที่ธกสทุกสาขา กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมแพนสตานอลเอสเตอร์ตราเบนิคอล
เสียงแห่งความจงรักภักดีจะดังกึกก้องทั่วแผ่นดินอีกครั้งโดยกองทัพบกและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกับโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่สองเยาวชนที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เข้าร่วมโครงการเวิร์กช็อปในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก
ในส่วนของพี่เนี่ยจะมาดูแลในเรื่องของการบอกเล่าเกี่ยวกับการแต่งเพลง
ใครมีปัญหาวงไหนใครมีปัญหาเรื่องการ คำร้องเนี่ยไม่ลงกับทำเมโลดี้บ้างไหมฮะ
พื้นที่ของเมโลดี้คือท่วงทำนองที่เราจะใช้กับพื้นที่ของเรื่องหรือเรื่องราวมันต้องสมดุลกัน
วันนี้ก็มาอบรมเด็กๆในโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่สองนะคะ
วันนี้น้องๆก็น่ารักมากเลยค่ะ ตั้งใจเรียนมากนะคะ
ก็ฝากเอาใจช่วยทุกคนแล้วก็ฝากทางบ้านนะคะติดตามเด็กๆด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยค่ะ
เคยมีคนทายผิดไหมว่าคุณดูเด็กกว่าอายุ
L'Oreal Revitalift ริ้วรอยล่องลึกดูลดลงที่ แปด จุดสำคัญ
ผิวรู้สึกกระชับขึ้นในสี่ชั่วโมง
เพื่อผิวสวยสมบูรณ์แบบใช้คู่กับแป้ง Revitalift พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
เงยปลูกข้าวแสนจะเปรมปรีเพราะมีบัตรสินเชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวใช้แทนเงินสดซื้อปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชพันธุ์ข้าวน้ำมันเชื้อเพลิงทำบัตรฟรีที่ธกส
เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
คนอย่างผมอ่ะถ้าใจไปแล้ว ยังไงตัวก็ต้องไป ทำไมต้องตามใคร เนี่ย so me What is so you ใหม่ Chevrolet Sonic so you
สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองเป็นหน่วยงานให้บริการด้านการทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อรักษาสิทธิของคนไทยโดยนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยมาให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลกับสำนักทะเบียนกว่า สองพัน แห่งและหน่วยงานของรัฐกว่า หนึ่งร้อย หน่วยงาน
ระบบการทะเบียนที่ทันสมัยและเป็นสากล เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล ในการให้บริการที่ดีที่สุด กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
อย่าหักโหมนะตา ตา ตาเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องกลัวนะหัวใจตาอยู่ในมือยายอยู่แล้ว
อยู่ในมือคนนั้นต่างหาก
ลดความหวานลงหน่อยนะครับ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพโทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
มีอะไรให้รับใช้โทรมานะครับ สวัสดีครับ
รถตกไหลทางอยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ
ลูกค้าอีซูซุเนี่ยต้องการความช่วยเหลือด่วนมากเลยครับ
เดี๋ยวผมติดต่อผู้จัดการให้นะครับ
ช่าง
ดูแลให้เต็มที่เลยนะ ได้ครับพี่
พร้อมจะให้คุณ ยิ้มได้แล้วนะครับ
บริการดีๆและยิ้มจากใจอีซูซุมีให้คุณเสมอ
เฮ้ยหวาน กินเหล้า
กินเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะ
ไม่บาปหรอก
ปีพุทธชยันตีด้วย บาปหนักเลย
ไม่บาปทำไม
งดเหล้าเข้าพรรษา ละบาปรับบุญ
ใครกล้าท้าการทำทรีทเมนต์เพื่อหน้ากระจ่างใสแบบไม่กลัวเสี่ยง L'Oreal White Perfect Laser ใหม่ จุดด่างดำดูเล็กและจางลง รูขุมขนดูกระชับเรียบเนียน ผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใส ดูเนียนนุ่มขึ้นทันที L'Oreal White Perfect Laser
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะวันนี้ลากันไปที่ภาพของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าจากจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยานะคะลงพื้นที่ไปช่วยดับไฟป่าพรุควนเครงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันจันทร์นะคะขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ห้าสิบนายที่เป็นมืออาชีพในด้านไฟป่าเนี่ยบางชุดเนี่ยไปเช็ครถอยู่ก็มี และทางไกลตามที่ท่านบอกทางนะครับผม เดี๋ยวหลังจากตรงนี้เสร็จ ให้พวกเราลงตัวอยู่นี้ไม่ต้องไปไหนโทรศัพท์ก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะเราจะไปกันสามสิบแปดแล้ว โอเค เดี๋ยว ผมแจ้งไปเบื้องต้นนะภารกิจต่างๆที่เรา